วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า วิธีการถ่ายคลิปไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพถ่ายนะคะ เราไปถ่ายภาพมาภาพหนึ่งค่ะ สังเกตดูให้มีเส้นตรงในภาพค่ะ เห็นไหมคะหลังคาของเรามีเส้นตรง เพื่อนๆได้ภาพแล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ ตั้งกล้องไว้ให้เห็นรถทั้งคันแบบนี้นะ แล้วขึ้นไปนั่งในรถแล้วถ่ายตามนี้ได้เลยค่ะ พร้อมยัง สาม สอง เริ่ม ไปด้วยกันไหมจ๊ะ ไปด้วยกันไหมจ๊ะ ถ้าจะไปด้วยกันก็ขึ้นมาเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ วันนี้สิ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปไม่ใช่คลิปแต่เป็นรูปภาพ เพื่อนๆกดคำว่ารูปภาพตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เลือกรูปภาพที่เพื่อนๆต้องการจะตัดต่อขึ้นมาได้เลยค่ะ ได้รูปภาพขึ้นมาแล้วกดเครื่องหมายบวกค่ะ เลือกคลิปวิดีโอที่เรานั่งอยู่ในรถยนต์เมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ จิ้มที่คลิปรถยนต์หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านล่างได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเอง เลือกแปลง กดค้างที่รถยนต์ค่ะ แล้วระบายสีให้ทั่วรถยนต์ได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะเพื่อนๆใช้ฟังก์ชันยางลบลบออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่รถยนต์ค่ะ แล้วย่อส่วนลงลากไปไว้บนหลังคาได้เลยค่ะ เราจะเปิดคลิปโดยการให้รถวิ่งขึ้นมาบนหลังคา เดี๋ยวเอารถไปหลบไว้ก่อนค่ะ กด keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปท้ายคลิปค่ะ กดค้างที่รถยนต์ของเราค่ะ แล้วลากไปที่หลังคาอีกมุมนึง ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เราอยากให้รถของเราวิ่งกลับมาด้วยค่ะ กดที่คลิปรถยนต์หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันคัดลอกหรือทำซ้ำ เสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนหาฟังก์ชันแปลงร่างค่ะ เลือกกระจกเงา มาดูผลลัพธ์กันค่ะ เอ้า รถของเราวิ่งถอยหลังซะงั้น เรามาแก้ปัญหากันค่ะ เริ่มจากการแก้ปัญหาด้วยพื้นหลังสีดำๆนั่นก่อนเลยค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปด้านบนแล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านล่างเลยค่ะ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งของ keyframe ที่เราคัดลอกคลิปไว้เมื่อกี้ค่ะ ตรงจุดสามเหลี่ยมสีแดงๆอะค่ะ กดที่ keyframe อีกหนึ่งครั้งเพื่อเอา keyframe ออกค่ะ เลื่อน cursor ไปยัง keyframe อันสุดท้ายด้านท้ายคลิปค่ะ กดที่ keyframe อีกหนึ่งครั้งเพื่อเอา keyframe ออกค่ะ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งแรกของคลิปที่เราคัดลอกไว้อีกครั้งค่ะ กดค้างที่รถยนต์แล้วลากไปไว้ตรงหลังคาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อย่าลืมทำให้ keyframe สีแดงๆตรงนี้ปรากฏขึ้นด้วยนะคะ เลื่อน cursor ไปยังท้ายคลิปที่เราคัดลอกเอาไว้ค่ะ ถ้าทำถูกจะมีสัญลักษณ์ keyframe ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ลากรถไปไว้อีกฝั่งหนึ่งด้วยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปวิดีโอไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ